อ่าสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะครับวันนี้เราก็มาเปิดตัวนะครับกับคันโอคุม่าตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เจ้า Scorpio นะครับตัวนี้นี่โหคนถามกันมาเยอะมากเลยนะครับเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมานะครับนี่มาสักทีหนึ่งนะครับกับเจ้า OKUMA Scorpio นะครับ ตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้ ก็คือว่ามันออกมาแทนคันอันดามันนะครับออกมาแทนตัวอันดามันนะครับซึ่งเป็นตัวเก่าไปแล้วนะตอนนี้เราก็มาเล่นตัวใหม่กันดีกว่านะครับก็มาพร้อมชุดแต่งสีม่วงนะครับท้ายเป็นตูดแฉก built-in ให้เรียบร้อยนะครับก็เอาไว้เสียบเข็มขัดสู้ปลากับเสียบกระบอกปักคันเนาะก็เวลาเราเอามาค้ำท้องนะครับตรงนี้เขาทำเป็นมนๆให้เรียบร้อยนะครับก็จะไม่เจ็บมาก มันจะไม่แหลมๆเหมือนพวกตัวเก่าๆแล้ว นะครับ โอเคก็ไล่ขึ้นมาเลยนะครับมาพร้อมกับลาย Kevlar ม่วงนะครับชุดแต่งสีม่วง receipt ฟูจินะครับมาพร้อมกับโลโก้โอคุม่า receipt เป็นของฟูจินะครับนี่ อ่าไม่ใช่ของโอคุม่านะครับ receipt เป็นของฟูจิแต่ว่าติดตาโอคุม่าให้นะครับ นะ ไกด์ฟูจิยกชุดนะครับไกด์เป็นฟูจิยกชุดนะครับและข้อสำคัญ หัวนะครับเปลี่ยน top มาให้แล้วนะครับเป็น top ทรงแบบ สายไม่พันนะครับเมื่อก่อนมันจะเป็นหัวสี่เหลี่ยมนะครับสายมันก็จะมาพันหัวไกด์นะครับหรือบางทีมันทำให้สายเรามันหงิกเรามันงอนะครับ นะแล้วก็เป็นขุยด้วย ก็ทางโอคุม่าก็รับรู้ปัญหานะครับจัดล็อตใหม่นี่ก็จัดการแก้ไขมาให้เรียบร้อยนะครับ ก็ใครที่มองหาอยู่นะครับคันตกปลาบึกคันตกปลาทะเลราคาไม่แพงมากนะครับ ราคาไม่ถึง สองพัน บาทก็จัดเจ้า OKUMA Scorpio ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ได้เลยนะครับน้ำหนักเบา นะครับบอกได้เลยว่าเบากว่าตัวเก่าพอสมควรนะครับ นี่นะไล่ให้ดูความสวยเลยแล้วกันนะครับ โลโก้ Scorpio เวท ห้าสิบขีดร้อยนะครับหกฟุตต่อโคนถ้าตีเป็น พี อี ก็ประมาณ พี อี สี่ขีดแปดนะครับ นะเก้าสิบถึงสองร้อยกรัมนะครับแบงค์เป็นสีดำเดินขีบสีม่วงสวยๆนะครับ ไกด์ฟูจิเป็นสีควันบุหรี่นะครับสีเงินด้านนะครับก็สวยครับถือว่าลงตัวมาก นะครับอ้าวกะสปินนิดนึงแล้วกัน อ่าชุดแต่งเหมือนกันนะครับไกด์ขนาดใหญ่เป็นของฟูจินะครับรองรับสาย N และก็สาย พี อี ย้ำนะครับรองรับสาย N และสาย พี อี แน่นอนนะครับแล้วก็เป็นคันทะเลนะครับฉะนั้นเอาไปตกปลาทะเลได้นะครับตกน้ำเค็มได้นะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับบางคนถามพี่มันตกน้ำเค็มได้ไหมมันเป็นคันทะเลครับตกได้อยู่แล้วนะครับฉะนั้นหายห่วงนะก็ใครที่เป็นมือใหม่หัดตกปลาบึกนะครับหรือว่าไม่ต้องการคันแพง นะครับหรือว่าเน้นซื้อใช้งานพกพาสะดวกนะครับก็จัดเจ้าโอคุม่าตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้ได้เลยนะครับกับ OKUMA Scorpio หกฟุตต่อโคน นะโยนใส่ท้ายรถได้เลยนะครับไม่ว่ารถพี่จะเป็น Civic นะครับเป็น City เป็น Vios เป็นอะไรก็ได้นะครับมอไซค์ก็เสียบหลังแล้วก็ไปได้เลยนะครับเพราะว่าขนาดมันสั้นนะครับนะพกพาสะดวก นะครับโอเค งั้นก็ลากันไปก่อนนะครับวิธีการสั่งซื้อเหมือนเดิมครอปรูปให้ติดชื่อสินค้าหรือติดรูปสินค้านะครับทักมาที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง สุขุมวิท แปดสิบห้า ได้เลยนะครับ นะบอกเลยเอาเจ้าโอคุม่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ Scorpio หนึ่งคัน bait หรือ spin นะครับราคาเดียวกันนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ย้ำนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับบวกค่าส่ง อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับคุณก็จะได้คันกราไฟนะครับจากค่ายโอคุม่านะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไกด์ฟูจิรีซีทฟูจินะครับ แต่งเต็มๆนะครับในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับค่าส่ง อี เอ็ม เอส ทั่วประเทศไทยย้ำนะครับส่งทั่วประเทศไทยนะครับหนึ่งร้อยบาท นะครับ ส่งถึงหน้าบ้านเลยนะก็วางแผนไปตกปลาได้เลยนะครับ ส่วนช่วงนี้ช่วงโควิดใครที่ออกไปตกปลาขอความกรุณานะครับปกป้องตัวเองด้วยนะครับใส่แมสนิดนึง นะครับ นะเราจะได้ปลอดภัยนะครับทั้งเราแล้วก็คนที่อยู่รอบข้างเรานะครับโอเคงั้นเราลากันไปก่อนนะสวัสดีครับ